สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภพบกับการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินกลางธาตุแล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือวัวตัวผู้มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีนี้ได้มาจากช่วงวันที่เกิดนะจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณนะวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนถ้าลัคนาเนี่ยเราได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนมิถุนายนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภและก็ราศีพฤษภบ้างมาดูกันเลยนะคะดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวในเดือนนี้ช่วงวันที่1ถึง18เนี่ยอยู่ตรงราศีเมษซึ่งเป็นภพ วินาศหรือภพวินาศนะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะดาวตัวเองอยู่ข้างหลังเนี่ยบางทีก็ต้องให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะการคิด การแสดงออกนะการจะทำอะไรในเรื่องการจะตัดสินใจอะไรในเรื่องสำคัญเนี่ยก็ให้ปรึกษาคนรอบข้างเขาไว้อย่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปในช่วงจังหวะนี้เนาะ โดยเฉพาะช่วงทางเนี้ยช่วง จังหวะเนี้ยดาวผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้คุณนะดาวพระฤหัสบดีเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในภพลาภะให้โอกาสดีๆให้คำปรึกษาดีๆกับเราได้ก็ถ้าคิดจะทำอะไรที่สำคัญจะตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงวันที่1ถึง18ก็ให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เราไว้ใจนะในช่วงจังหวะนี้ก็ปรึกษาท่านไว้นะคะพอหลังวันที่19ดาวตัวเองเข้าบ้านละ การคิดการตัดสินใจต่างๆเริ่มแม่นยำมากขึ้นเนาะบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนมันสเปะสปะทำอะไรก็เหมือนต้องทำวนๆกลับไปกลับมาเนี่ยก็ช่วงหลังวันที่19เนี่ยก็ เริ่ม เข้ารูปเข้ารอยเป็นระบบระเบียบตามเป้าหมายที่เราคาดหวังเอาไว้นะการกระทำต่างๆการแสดงออกต่างๆก็เริ่ม ดีขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะคะ นะทีนี้ มาดูแต่ละเรื่องกันอีกที เรื่องของการเงิน สัปดาห์แรกช่วงวันที่1ถึงวันที่6เนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพุธเนาะอยู่ตรงพระพินาศเหมือนกันนะตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายแล้วก็ระวังเรื่องการลงทุนให้ดีในช่วงวันที่1ถึงวันที่6นะ ช่วงวันที่7ถึง25ดาวแห่งภพการเงินคือดาวพระพุธเนี่ยมาเข้ามาอยู่ตรง บ้านตัวเอง กระดุมพระตนุเนาะดาวพระพุธนอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินก็ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยช่วงจังหวะนี้จะมีความคึกคักในการทำมาหารายได้การสร้างรายได้ใหม่ๆนะ ปุตตะก็หมายถึงการลงทุนการคิดหาโปรเจกต์ใหม่ๆมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์และมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะช่วงวันที่7ถึง25เนี่ยมีไอเดียหลากหลายมีโอกาสเข้ามาหลากหลายทางให้เราได้หยิบได้จับแต่ช่วงนี้ก็ให้ตั้งสติเนาะในการหยิบจับในเรื่องของจังหวะโอกาสที่จะลงทุนนะเพราะว่า มันก็ยังมีเกณฑ์ที่เราจะต้องระมัดระวังด้วยไม่ใช่ว่าความโชคดีเข้ามาอย่างเดียวนะคะก็พอหลังวันที่26เป็นต้นไปเนี่ยวันที่26จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยดาวแห่งภพการเงินคือดาวพระพุธเนี่ยเข้าบ้านเขาละเป็นมีความเป็นเกษตราธิบดี หลังวันที่26เป็นต้นไปการเงินต่างๆที่เราลงทุนลงแรงไปในช่วงจังหวะก่อนหน้านั้นน่ะก็เริ่มมีเหลือเก็บมีให้เก็บมากขึ้นนะอย่างวันที่7ถึง25เนี่ยคือมันมีจังหวะดีๆเข้ามาให้หยิบให้จับแต่ยังไม่เหลือให้เก็บนะมันก็มีรายจ่ายด้วยมีรายรับด้วยมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่มเติมด้วยเงี้ยพอหลังวันที่26เนี่ยการเงินเริ่มนิ่ง เริ่มมีเหลือให้เหลือมีให้เหลือเก็บเนาะ จังหวะดีๆในช่วงเดือนนี้ แล้วก็เกณฑ์แห่งการเสี่ยงโชคเดือนนี้การเสี่ยงโชคดีนะ โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่7จนถึงสิ้นเดือนเลย อาการเสี่ยงโชคยาว แล้วก็มีจังหวะโอกาส ที่จะเสี่ยงโชคได้สำหรับนักเสี่ยงโชคแบบชาวลัคนาราศีพฤษภก็ลองเสี่ยงโชคดูเนาะโอกาสดีๆในเรื่องการเสี่ยงโชคเดือนนี้ก็มีให้เห็น อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ในเรื่องของการงานล่ะ การงานในช่วงนี้เป็นงานแบบช่วงวันที่1ถึง18เนี่ยมันพอดาวตัวเอง มันอยู่ในภพวินาศใช่ไหมดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ เป็นดาวพระราหูและก็ยังคงอยู่ ในภพวินาศด้วยนะและดาวตัวเองก็อยู่ในภพวินาศด้วยช่วงวันที่1ถึง18เนี่ยคือต้องระมัดระวังในการแสดงออกอย่างมากๆช่วงที่1ถึง18นะแต่จริงๆทั้งเดือนเนี่ยระมัดระวังในการแสดงออกทั้งเดือนเลยแต่ว่า ให้ระวังมากๆวันที่1ถึง18มากเป็นพิเศษคูณ2นะหลังวันที่18เนี่ยก็คือดาวตัวเองยังมีความมั่นคงในการตัดสินใจนะความแม่นยำมีลางสังหรณ์ในเรื่องของการคิดการบริหารก็ยังพอโอเคอยู่เนาะแต่ช่วงวันที่1ถึง18ระวังมากๆ แต่พอถึง19ยังระวังอยู่ไหมยังระวังแต่ว่าการระมัดระวังมันน้อยลงเท่านั้นเองนะคะก็ มันเป็นช่วงที่ดาวการงานเข้าอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเหมาะกับการวางแผนอยู่ลับๆทำงานลับทำงานที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างเงี้ยเนาะเป็นช่วงที่หาข้อมูลเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติมเป็นเหมือนถ้าสมมุติเราทำงานอยู่ก็อาจจะไปหาเรียนคอร์ส เพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานหรือว่าบางทีอาจจะไปขอสัมมนาอบรมเพิ่มเติมนะเป็นจังหวะเตรียมข้อมูลเพื่อที่ต่อสู้ ในอนาคตอะนะมันเป็นเหมาะกับ เป็นช่วงที่ support ข้อมูลให้กับคนอื่นเนี้ยทำงานเบื้องหลังจะเหมาะกว่านะคะแต่ ถ้าใครทำงานเบื้องหน้าอยู่ก็แค่ให้ระมัดระวังในการแสดงผลงานนะการแสดงออกต่างๆก็ให้ระมัดระวังนิดนึงถ้าสมมุติเราต้องนำเสนอผลงานอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีการซ้อมนิดนึงนะเพราะว่าป้องกันนะป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาด บางทีบางคนจะต้องไปแสดง เนื้อหาของงานเนาะไปนำเสนองานอย่างเงี้ยต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เงี้ยบางทีเราต้องเตรียมเนื้อหานิดนึงนะจากที่ผ่านมาบางทีมันอาจจะไม่ต้องซ้อมเลยบางทีก็ด้นสดได้เงี้ยในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะต้องซ้อมนิดนึงเตรียมข้อมูลเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงเผื่อหน้างานมันมีคนมาถามเราเงี้ยค่ะนะมันเหมาะกับแบบนั้นอันนี้ให้ระมัดระวังในการแสดงออกเท่านั้นเองนะคะแต่จังหวะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังสนับสนุนอยู่ไหมก็ยังสนับสนุนยังโยนงานที่สำคัญสำคัญงานที่แบบ ให้เราแสดงศักยภาพก็ยังมีให้เราได้แสดงฝีมืออยู่อย่างต่อเนื่องนะการงานก็ยังคง อยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แต่แค่ การดำเนินชีวิตในการใช้ สติปัญญาการทำงานต่างๆของเราการแก้ปัญหาต่างๆก็ให้เรา คิดให้เยอะๆในการแก้ปัญหาในแต่ละจุดเนาะและก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยการ ใช้อารมณ์ต่างๆเนาะระมัดระวังในเรื่องของความหงุดหงิดง่ายอารมณ์พุ่งง่ายอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะดาวแห่งภพการงานเรามันเป็นดาวพระราหูเนาะแล้วก็มาอยู่ในมุมอับบางทีเราควบคุมมันไม่ค่อยได้อันนี้ให้เราระมัดระวังไว้เนาะ ก็ในเรื่องของความรักนะความรัก ก็เป็นคู่ครองคนรักก็ดาวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวพระอังคารเนาะในเดือนนี้ดาวพระอังคารก็โคจรมาดีนะคะก็หลังวันที่26ก็ยิ่งเข้ามาอยู่เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่า หลังวันที่26เป็นต้นไปเนี่ยข้อดีกับข้อเสียก็มีด้วยนะคะ คือ ต้นเดือนเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยเราต้องบอกต้นเดือนก่อนต้นเดือนนี้คู่ครองคนรักเนี่ยมีส่วนสนับสนุนในเรื่องของความสำเร็จการมองหาโอกาสใหม่ๆสนับสนุนจังหวะโอกาสให้เราได้ไขว่คว้าเนาะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยระหองระแหงเท่าไหร่แต่ พอจังหวะช่วงหลังที่26เนี่ยมันมีเกณฑ์ดีที่ดาวคู่ครองนะเป็นเกษตรแต่มันเหมือนกับว่ามาอยู่ในภพวินาศ ภพเรือนไม่ส่งเสริมช่วงจังหวะหลังที่26เป็นต้นไปสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์นะการจะพูดจะคุยกันบางทีก็ให้ระมัดระวัง อย่าพูดเรื่องเดิมๆอย่าพูดเรื่องอดีตนะเพราะวินาศมันหมายถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะก็อย่าไปพยายามฟื้นฝอยหากระตะเข็บถ้าเกิด บางคู่นะมันมีรอยอะไรบางอย่างที่เคยทะเลาะกันอยู่เงี้ยก็อย่าไปพูดเรื่องเก่ากันแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเรา เว้นในเรื่องพวกนี้ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังถ้าเกิดในช่วงจังหวะ วันที่26เป็นต้นไปเนี่ย คนรักเก่าหรือว่าคนที่เราเคยคุยอยู่เนี่ยมาติดต่อมาพูดคุยเนี่ยก็ให้ระมัดระวังการเข้าใจผิดของคู่ครองคนรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ต้นเดือนยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะแต่ว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็ให้ระวังหน่อยละกันแต่มันไม่ได้แบบ เป็นจุดที่แบบโอ้โหระวังมากอะไรเงี้ยแต่ว่า เป็นจุดเปราะที่จะก่อให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้เนาะให้ตรงนี้ให้นิดนึงนะให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะก็ส่วนคนโสดก็เป็นเดือนที่ ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีเสน่ห์นะ เขาเรียกว่าดวงเนื้อหอมในช่วงจังหวะนี้นะคะมีจังหวะโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ก็ สุขภาพนะสุขภาพก็ให้ระวังในช่วงวันที่ 1-18 เนี่ยระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะดาวตัวเองไปอยู่ภพวินาศบางทีอาจจะในเรื่องของ ทำงานมากทำงานหนักจนไม่มีเวลาทำไมต้องเกี่ยวกับงานเพราะว่าตรงภพวินาศเราอยู่ดาวประจำตัวไปอยู่คู่กันกับดาวแห่งภพการงานก็ให้ระมัดระวังแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของ การ บริหารเวลานะจัดการเรื่องเวลาของตัวเองให้ดีด้วยกันละกันเพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ เรื่องอื่นๆของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คงไม่มีอะไรละในเดือนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเดือนหน้าเนาะเดือนกรกฎาคมนะแล้วก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ